เมื่อวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลือ นายสุพันธ์ ศรีดาชาติ ราษฎรบ้านเลขที่ 141 หมู่ 4 ตำบลปรือ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งประสบเหตุอัคคีภัยเพลิงไหม้บ้านเรือนเสียหายทั้งหลัง โดยหน่วยได้ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ประกอบด้วย น้ำดื่ม นทพ.จำนวน 10 แพ็ค ข้าวสารจำนวน 10 กิโลกรัม ปลากระป๋องจำนวน 2 โหล ผ้าห่มกันหนาวจำนวน 2 ผืน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น พร้อมทั้งเตรียมให้การสนับสนุนเพิ่มเติมในขั้นตอนการฟื้นฟูที่อยู่อาศัยร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นต่อไป ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54